สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้แอมขอใส่ภาษาอีสานเนาะ สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้แอมขอใส่ภาษาอีสานเนาะ อืมก็คือแอมกับครอบครัวตอนนี้ก็คืออยู่เซนต์หลุยส์ อ่า พากันมาย้ายบ้านเด้อจ้า แล้วก็อ่า คือสิย้ายจากเซนต์หลุยส์ไปแอตแลนตา แล้วไหนๆก็เลยว่าไหนๆบ้านก็กำลังสิเป็นของคนอื่นแล้วเนาะ ก็เลยว่า เดี๋ยวสิพาชมบ้าน พาทัวร์บ้านก่อนสิมันสิตกไปเป็นของคนอื่น แล้วเดี๋ยวอืม เดี๋ยวแอมพาไปเบิ่งเลยละกันเนาะ เดี๋ยวแอมสิพาเข้าไปเบิ่งทางในเลยแล้วกันเนาะค่ะ อันนี้คือเข้ามาทางในบ้านก็สิเห็นเป็นแบบว่าเปิดเป็นกว้างๆโล่งๆ เนื่องจากว่าบ้านมันสิเป็นแบบสไตล์แบบเปิดโล่งเนาะจ้ะ แล้วทางฝั่งซ้ายมือก็สิมีหม้องเป็นหม้องกินข้าวเนาะจ้ะ แล้วส่วนห้องตรงนี้ก็สิเป็น อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเนี่ย อ่า ห้องรับแขกเนาะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นแหละเนาะ ค่ะ แล้วก็ภาพ ภาพที่เป็นภาพนิ่งส่วนใหญ่ก็คือ อ่า ช่างภาพเขามาถ่ายเอา เอาบ้านขึ้นขายเนาะ ซึ่ง เอ่อ แอมบ่ได้ถ่ายเองดอก <laughs> คันถ่ายเองมันบ่ได้งามแบบนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องต่อไปก็สิเป็นห้องครัวเนาะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัวเนาะ แล้วก็สิเป็นห้องที่แอมมักที่สุดเนื่องจากว่าแอมว่าเขาออกแบบได้สวย แล้วมันก็ค่อนข้างที่สิทันสมัย แล้วการใช้งานต่างๆก็สิสะดวกสบายเนาะ ก็เลยมักห้องนี้หลายกว่าหมู่ อันนี้ก็คือห้องน้ำอยู่ในห้องนอนหลักเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวแอมสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆเนาะแล้วเทิงๆนี่ก็สิประมาณว่าอืมมันเก็บแล้วซะส่วนใหญ่แล้วล่ะก็เลยสิกลายเป็นโล่งๆนิดนึงก็สิมีแค่ว่าภาพบางภาพที่มันบ่โล่ง แต่ว่าก็คือบางบางส่วนบางห้องนี่ก็คือเก็บเก็บเรียบร้อยแล้วก็คือแพ็กใส่ของแล้วก็อ่าเตรียมขนแล้วก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งบางส่วน แล้วก็คันคันได้ยินเสียงเปียโนเนี่ยก็คือพอดีพ่อใหญ่ทิมแกกำลังเล่นเอ่อแกแกพักเบรกแกเลยเล่นเปียโน แล้วเดี๋ยวแอมให้เบิ่งว่าบางบางห้องนี่ก็คือคือเก็บเก็บใกล้สิแล้วแล้วก็คือเตรียมตัวขนแล้วเนาะ ค่ะอ่าส่วนข้างบนนี่เนาะสิมีอยู่สามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็สิมีห้องโถงใหญ่อยู่ห้องหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือห้องโถงใหญ่นี่อ่าแอมจัดเป็นห้องห้องเล่นของเล่นเด็กน้อย ซึ่งมันก็ใหญ่พอสมควรก็เลยอ่าเอาไว้เป็นหม้องเล่นเด็กน้อย แล้วก็หลายๆห้องก็คืออ่าเก็บเก็บใกล้สิแล้วแล้วก็คือ คืออืมเตรียมเตรียมที่สิขนแล้วก็เลย บางทีก็อาจสิเป็นโล่งๆแหน่เนาะ อันนี้ก็คืออ่าเก็บเรียบร้อยแล้วเตรียมเตรียมที่สิขนแล้วเนาะจ้ะมันก็เลยเป็นโล่งๆนิดนึง แล้วก็อ่าอยู่อยู่ทางล่างเนาะค่ะก็สิมีห้องอ่าชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้อ่าคือสิบ่ได้พาเบิ่งดอกเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกำลังเก็บของแล้วมันของค่อนข้างที่สิรกนิดนึงแล้วก็เลยอายบ่อยากให้เห็นมันรก ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่อยู่เบิ่งวิดีโอนำกันเนาะค่ะแล้วเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังเดี๋ยวแอมเอาวิดีโออื่นๆมาให้เบิ่งมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะหวัดดีค่ะ